เอาล่ะนะส่วนผสมใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือส่วนที่ฉันคิดค้นมาทั้งชีวิตของฉันได้เวลาลงมือผสมแล้วสินะ นี่คือความสำเร็จนี่เพียงหยดสีฟ้าหยดเดียวเท่านั้น <laughs> โอ้ตื่นเต้นจนเหงื่อไหลใครย้อยอ๋อนี่มันอะไรกันนะทำไมมันเกิดควันอย่างนี้อ๋อไม่นะตัวของฉันเออนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้แย่แล้ว
คุณปู่คะคุณปู่เป็นอะไรหรือเปล่านะ
โอ้ยหลานโอ้ยมาไกลๆปู่แล้ว
เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณปู่คะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะหลานร้านจะต้องดูแลหลานแทนปู่ในช่วงนี้ไปก่อนนั่นก็คือน้ำยาสุดพิเศษที่ปู่คิดค้นขึ้นมาน่ะฝากด้วยนะหลานรักเอ้ย
อ้าวน้องสาวมาขายของแทนคุณปู่เหรอเนี่ยพี่ขอน้ำสับปะรดแก้วนึงจ้าได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะเอ๊ะนั่นมัน อัมพชราภานี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะมากินน้ำที่นี่นะเออแต่ว่าเสียงเธอไม่ใช่อะนะ <laughs> สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะและตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกมมือถือค่ะวันนี้นะคะเราจะทำหน้าที่เป็นคุณหลานแสนดีมาช่วยคุณปู่ขายของกันค่ะมาเริ่มต้นเช้าวันที่สองกันเลยดีกว่านะคะ
หนูจ๊ะเจ๊ขอน้ำแก้วหนึ่งนะเอาสีฟ้าๆน่ะโอเคถูกต้องรีบปิดมาเลยเจ๊กระหายน้ำมากเลยล่ะตอนนี้น่ะเร็วเข้าสิ ขอบใจมากนะจ๊ะสดชื่นชีวิตแจ่มใส
อ้าวแม่หนูฉันขอน้ำส้มนะรู้ใช่ไหมว่าน้ำส้มต้องผสมอะไรนะสำหรับเกมนี้นะคะเราจะต้องทำการผสมสีของน้ำค่ะให้เป็นสีที่ถูกต้อง
แม่หนูขอตุ๊กแกย่างหนึ่งตัวจ้า
เฮ้ยนายกินตุ๊กแกเดี๋ยวแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ถามฉันหรือเปล่าว่าฉันอยากจะให้พวกนายกินหรือเปล่านะ นายไม่รู้หรือไงว่ามันเป็นยาสมุนไพรชั้นดีอืมแซ่บอีหลี เอ้ยแม่หนูฉันอยากจะลองตุ๊กแกย่างหนึ่งตัวเอาให้ฉันหนึ่งตัวนะเพื่อนฉันบอกว่ามันเป็นยาบำรุงกำลังนะ ดมจะกินแล้วเนี่ยช่างน่าขยะแขยงแต่ก็ต้องกินนะนะเพราะว่าฉันเป็นทหารที่ต้องใช้กำลังนะโอ้โหอร่อยห่อ
ในเกมนี้นะคะพี่ซีคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยค่ะและที่สำคัญเลยเนี่ยมันเป็นเกมที่ทำให้เรานะคะรู้จักทักษะในการฝึกวงจรสีนั่นเองอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมันฝึกให้หนูยังไงคะวงจรสีนะคะก็มีแม่สีอยู่สามสีค่ะนั่นก็คือสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินนั่นเองค่ะเมื่อเรานำสีสามสีนี้นะคะมาจับคู่ผสมกันเนี่ยเราจะได้เฉดสีที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นน้องคนนี้สั่งน้ำส้มใส่หัวใจใช่ไหมคะพี่ซีก็จะต้องเอาสีแดงผสมกับสีเหลืองเพื่อให้ได้เป็นสีส้มค่ะทุกคนโอ้โหชีวิตช่างมีความยุ่งยาก
แม่หนูฉันสั่งตุ๊กแกย่างตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมฉันยังไม่ได้เลยจ๊ะเร็วเข้าสิไอ้นางหนูฉันขอน้ำสีเหลืองผสมกับงูอาบพิษนะได้หรือยังล่ะ
อุ้ยเราจะต้องทำการนะคะวางงูเส้น <laughs> ลงบนแก้วน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าออเดิร์ฟมานะคะ เป็นแบบว่าใส่หัวใจก่อน พี่ซีจะต้องทำการใส่หัวใจไปก่อน น่าจะเป็นเยลลี่นะคะ หรือว่ามันคือหัวใจของตุ๊กแกพี่ซีไม่แน่ใจนะ เมื่อเราขายของเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เงินเรามา บางคนนะคะ เขาก็ให้ไข่เรามาค่ะ ไข่อันนี้เนี่ยเอาไปทำอะไร เดี๋ยวพี่ซีจะบอกในท้ายเกมแล้วกันนะคะ
เอาแม่หนูตุ๊กแกย่างอืมขอบใจ
สำหรับตุ๊กแกย่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะทำการอัปเดตได้เมื่อแรกเริ่มของเกมนะคะ พี่ซีก็ทำการอัปเดตไปแล้วนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถย่างตุ๊กแกได้ถึงสองตัวเลยทีเดียวเชียว ขอบใจนะจ๊ะ นี่นะคะเราย่างตุ๊กแก ทุกครั้งที่เราย่างตุ๊กแกนะคะ มันก็จะทำการหักเงินเราค่ะ โดยการติดลบเงินของเรา โอ้โหช่างเป็นเกมที่มีทักษะการคิดวิเคราะห์ครบเลยนะคะเนี่ย
อาแม่หนูฉันของงูอสรพิษผสมกับน้ำสีน้ำเงินแล้วก็ขอน้ำม่วงๆด้วยนะ
น้ำสีม่วงนะคะ ก็คือการนำเอาน้ำสีน้ำเงินค่ะ ไปผสมกับน้ำสีแดงนั่นเอง หรือว่าน้องๆจะเอาน้ำสีแดงไปผสมกับสีน้ำเงินก็ได้ <laughs> มันก็เป็นสีเดียวกันตุ้ยอ่าไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการขายของที่แสนจะยากเย็นค่ะ และแล้วจบแบบนี้นะคะ ในเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกในวันต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของไข่นะคะ ที่พี่ซีทำการผสมค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ซีก็ผสมได้หนึ่งร้อยหนึ่งฟองไข่ที่เราได้นะคะ เราจะนำมาซื้อลูกค้าของเรานั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวที่พี่ซีเล็งไว้นะคะ ในเกมนี้มันก็มีให้เลือกมากมายเลยนะ นี่บางอันนะคะ ก็ใช้เหรียญซื้อได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเล่นไปได้ประมาณหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยยังมีน้อยมาก เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าพี่ซีนะคะนำไปอัพอะไรต่างๆในร้านนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอัพกระเบื้องเอ่ย อัพกำแพงเอ่ย อัพโคมไฟเอ่ย อัพพื้นเอ่ย อัพโต๊ะเก้าอี้เอ่ย แล้วก็อัพสิ่งของต่างๆที่อยู่ในร้านนะคะ เพื่อให้มันมีความเวอร์วัง แล้วก็ทำให้ขายของได้เร็วนั่นเองจ้า อ่ะ มาดูกันเลย นี่พี่ซีทำการซื้อกระต่ายน้อย
อ่าขอบคุณนะคะที่ซื้อหนูน่ะหนูจะเป็นลูกค้าที่ดีเลย
เมื่อซื้อไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะอัปเกรดให้กับตัวกระต่ายของเราได้ด้วยนะคะ โอ้โห ไข่ที่สะสมมา <laughs> ตั้งแสนนานนมนะคะเนี่ย วิธีการได้มาซึ่งไข่นะคะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการดูโฆษณาในเกมนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่นะ น้องๆจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่พี่ซีได้ทำการอัพเลเวลไปค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละอันเนี่ย ราคาของการอัพช่างร้ายกาจหรือเกินนะคะ ตอนนี้ก็ขออัพไปก่อนละกันเนาะนี่อัพไปเลยนะคะ เวลาเราอัพขวดอะไรพวกนี้นะคะ มันจะทำให้มีขนาดน้ำเนี่ยที่มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทำให้เรานะคะ ไม่ต้องเติมบ่อย เวลาที่เราอัพหัว เออเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย หัวที่มันเปิดก๊อกของขวดน้ำนะคะ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไหลเร็วขึ้นค่ะ ทำให้เราไม่ต้องรอช้านั่นเอง
อ่าแม่หนูขอน้ำน้ำตาลหน่อย
แรกเริ่มมานะคะ พี่ซีจะใช้สูตรในการเติมน้ำสามสีก่อน อย่างละแก้วเลย จากนั้นพี่ซีก็จะทำการ <laughs> ค่อยมาผสมค่ะ มาดูกันนะว่าเทคนิคนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่า
อ่าน้ำโค้กของฉันได้หรือยังนะ
นี่ได้แล้วนะคะ สีน้ำตาลนี่ก็คือการนำเอาสามสีมาผสมกันเลยจ้า ต่อไปสีเหลือง อันที่เป็นแม่สีนะมันง่ายนะ แต่ว่าอันที่มันไม่ใช่แม่สีเนี่ย มันยากมากเลยอะ่ะ เพราะว่าเราต้องเสียเวลาในการผสมนะคะ อ่า สีเขียว สีเขียวได้มาจากสีอะไรรู้หรือเปล่าเอ่ย สีเขียวก็มาจากสีเหลืองผสมกับสี สีสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ
อ่าแม่หนูอสรพิษเดี๋ยววางนานแล้วนะแต่เมื่อไรน้ำฉันจะได้ล่ะ
โอเคน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะสีม่วงสีม่วงต้องเอาน้ำเงินผสมกับแดงค่ะหลังๆเล่นไปเริ่มแบบสมาธิของพี่ซีเริ่มหายไปนะคะ
อ่าแล้วตุ๊กแกย่างของฉันล่ะจ๊ะ
โอเคใส่หัวใจวางอสรพิษอ่าไปตุ๊กแกย่าง
น้องๆตุ๊กแกสองตัว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเวลาที่มันหมดนะคะเราสามารถที่จะเติมได้ด้วยเขาเรียก refill refill อ่ะเติมไปนี่เอาไปตุ๊กแก
น้องจ๋าพี่ขอตุ๊กแกกับน้ำสีม่วงนะจ๊ะพี่ด้วยขอมาเอามาสองชุดเลย
เออเดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นใจเย็นอ่ะเอาตุ๊กแกไปกินก่อนแล้วก็น้ำม่วงนะคะแล้วพี่ซีก็เอาสีแดงไปผสมสีน้ำเงินโอเคตอนนี้เริ่มปาดเหงื่อแล้วนะ <laughs> ยากเหลือเกิน
อ่าตุ๊กแกฉันเมื่อไหร่จะได้เนี่ยอสรพิษกับหัวใจก็วางตั้งนานแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นดิน้ำอะไรน้ำเงินเหรอ
นี่ฉันสั่งน้ำเงินนะไม่ใช่น้ำเหลืองน้ำม่วง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนใจเย็นดิ
นี่สวัสดีฉันเป็นกระต่ายลูกค้าใหม่นะถือไข่มาด้วยเห็นหน้าเปล่าอ่ะฉันต้องการอสรพิษและก็ตุ๊กแกนะ
อืม
แล้วแต่เธอสิฉันรอน้ำน้ำเงินชาติหนึ่งแล้วเนี่ยอืมขอบใจนะกว่าจะได้
โอ้ย เริ่มนะหน้าตาของนางเริ่มที่จะแบบว่าหงุดหงิดเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเรายังพอทำเวลาทันอยู่นั่นเอง
อ่ามาไหลฉันจะได้น้ำสีม่วง
ได้แล้วค่ะเรียบร้อย
อ๋อแม่โน ฉันคือลูกค้า วี ไอ พี ขอตุ๊กแกปิ้งย่างสามแล้วก็น้ำสามส่วนนี่นะเอาสีที่มันถูกต้องด้วยล่ะ
อันนี้นะคะเปรียบเสมือนพี่ซีไม่แน่ใจว่าจะเรียกเขาว่าอะไรดีนะคะแต่ว่าแต่ละด่านเนี่ยนานๆนานๆทีนะคะเขาจะโผล่มาค่ะตาลุงคนนี้นะคะ แล้วน้ำที่เขาสั่งเนี่ยมันจะมีอะไรที่แปลกประหลาดไปอย่างเช่นน้ำอันนี้นะคะพี่ซีสั่งให้เขาเนี่ยก็คือสีแดงก่อนแล้วก็สีน้ำตาลวางในส่วนที่สองแล้วก็สีเขียวสุดท้ายนั่นเองค่ะนี่เงินก็จะเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยนะคะโอ้โหเพิ่มมาสองร้อยกว่าเลยอะโอเคแล้วลูกค้าคนต่อไปก็จะมาค่ะ
อ่าฉันขออสรพิษหัวใจน้ำสองเงินเออน้ำเงินสองเออถูกแล้ว
อ่าน้ำเงินน้ำเงินสองเอาไปก่อนเอาไปก่อนโอ้ยน้ำนั้นหมดค่ะอุ้ยอุ้ยจะทันไหมเนี่ย
อ่าฉันขอน้ำเหลืองง่ายๆนะไวๆหน่อย
โอเคต่อไปต่อไปนี่นี่มาแล้วมาแล้ว
อ่าฉันให้ไข่อีเตอร์แล้วทำไมไม่รับล่ะ
โอเค สะสมไข่ได้สองใบแล้วนะคะตุ๊กแกตอนนี้เราย่างได้เราสามารถย่างตุ๊กแกคาเตาได้เลยนะคะมันไม่ต้องกังวลว่ามันจะไหม้หรือเปล่าซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับเกมนี้นะคะอ่ะน้ำเงินเอาไป
อ่าน้ำแดงจ้าน้ำแดงน้ำแดงเร็วๆเข้านี่ฉันสั่งน้ำเงินกับอสรพิษนานแล้วนะ
โอเครีบไปรีบไปได้ไข่นะคะก็ต้องเก็บด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหายไปได้เอ๊ะหัวใจเยลลี่มันเริ่มอุลุงตุงนะ <laughs> มันงงเว้ยเดี๋ยวก่อน แล้วไม่มีใครสั่งตุ๊กแกเลยเหรอเนี่ยฉันเสียเงินไปตั้งสิบสี่บาทนะเนี่ย
นี่ฉันได้หรือยังอ่ะน้ำสีม่วงกับอสรพิษน้องๆพี่ขอตุ๊กแกสองน้องน้ำเงินพี่ได้ยังไงเออฉันน้ำส้มใส่หัวใจเนี่ยหัวใจเนี่ยดองอยู่นานมากแล้วนะนางนี่นางหนูฉันรอหัวใจอยู่นานมากแล้วนะฉันจะไม่ไหวแล้วนะเอายังไงจะให้น้ำส้มฉันไหมเนี่ยมันผสมยากเย็นตรงไหนฮะแค่สีแดงกับสีเหลืองเนี่ยอ้ายสดชื่นไปก่อนละ นี่นางหนูฉันสั่งน้ำสีม่วงอสรพิษเนี่ยเมื่อไหร่เธอจะทำให้ฉันได้ฮะฉันรอมาประมาณชาติหนึ่งแล้วนะเธอรู้ไหมว่าเวลาของฉันมันมีค่าขนาดไหนนะฉันต้องมาเสียเวลารอน้ำของเธอเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันก็รอมาประมาณชาติหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นอสรพิษของเธอก็คงเน่าเฟะไปแล้ว
ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าคือว่าตอนนี้เนี่ยทางร้านของเราผสมสีผิดเยอะมากเลยค่ะต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอ้โหสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยใช่ไหมคะโอเคใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้พี่ซีด้วยนะคะและเมื่อกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะวันนี้พี่ซีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนและน้องๆนะคะสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆ